ต่อมานะครับในสิ่งที่เป็นซุนนะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติและส่งเสริมให้เราปฏิบัติก็คือการละหมาดดุฮานะครับเหมือนอย่างหะดีษที่เราได้กล่าวมาแล้วข้างต้น การละหมาดดุฮาเนี่ยนะครับมันมีความประเสริฐนะครับมาดูในหะดีษของท่านนบีนะครับท่านอบีซัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวนะครับว่าอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายุสบิฮุอะลากุลลิซุลามิน มุสลิมทุกคนตื่นขึ้นมาในยามเช้าเนี่ยในทุกๆข้อของเขาเนี่ย มินอาฮาดิกุมซอดะกอฮ์ ในทุกข้อของเขาเนี่ยจะมีการซอดะกอฮ์ คำว่าการซอดะกอฮ์ก็คือการกระทำในสิ่งที่จะได้รับผลบุญการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกุลลุตัสบีฮะตินซอดะกอฮ์ทุกครั้งที่เรากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์ นั่นคือการซอดะกอฮ์ วะกุลลุตะฮมีดะตินซอดะกอฮ์ทุกครั้งที่เรากล่าวว่า Alhamdulillah นะครับนั่นคือการซอดะกอฮ์วะกุลลุตะฮลีละตินซอดะกอฮ์ทุกครั้งที่เรากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือการซอดะกอฮ์วะกุลลุตักบีรอตินซอดะกอฮ์ทุกครั้งที่เรากล่าวว่าตักอัลลอฮุอักบัรนั่นคือการซอดะกอฮ์นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราได้รับผลบุญจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลอัมรุบินมะรูฟซอดะกอฮ์ การสั่งใช้ในเรื่องของคุณงามความดีคือการซอดะกอฮ์วันนะฮยูอานินมุงกัรซอดะกอฮ์การห้ามปรามจากสิ่งที่เป็นความชั่วคือการซอดะกอฮ์ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ท่านนบีกล่าวว่าไงวะยุจซิอุมินซาลิกา การที่เราได้รับผลบุญจากทุกข้อของเราจากการสั่งใช้ในเรื่องของความดีของเราจากการห้ามปรามในเรื่องของความชั่วของเราเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เนี่ยจะทดแทนได้ด้วยกับ รอกอาตานียัรกะอุฮุมามินัดดุฮาคือการที่เราละหมาดสองรอกะอะห์ในเวลาของการละหมาดดุฮา